ท่องเอาไว้ในใจไม่มีใครใจจริงหวังแค่ฝันแล้วทิ้งให้ผู้ชายเฮงซวยรัก้แค่เพียงคำพูดหลอกให้คนเป็นควาย
ไอ้เหมือนมาเพื่อนมาปลอบ โอ โอ้โหร้องประสานกันเลยนะ
ได้ใจไปง่ายๆ
สุดๆสามสองหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมครูหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมา reaction เพลงนะตามคำขอนะครับซึ่งขอมาจากเฟซอ่าไม่ใช่เฟซบุ๊กเลย YouTube สิครับนะ YouTube ของคุณหนึ่งนี่แหละนะครับก็ขอมาเยอะเหมือนกันนะหลายรอบด้วยนะครับก็เป็นเพลงของแฟนคลับของ Owen นะ Owen Owen แฟนคลับเยอะมากๆนะเป็นศิลปินแรปเปอร์ที่หลายๆคนขอเพลงมาเยอะพอสมควรนะครับวันนี้ก็จะเป็นเพลงของ Owen นั่นแหละนะครับ ชื่อว่าเพลงท่องไว้ในใจนะ ใน featuring กับนายต้นไม้หรือเปล่า นะครับท่องไว้ในใจนะครับ ท่องไว้ในใจ หมายว่าอะไร เหมือนความจำเหรอเหมือนความรักเหรอเหมือนอะไร ต้องท่องไว้ในใจ นะสมบัติท่องไว้ในใจคือหนังสือนะหนังสือเรียนนะ <laughs> นะท่องไว้ท่องไว้ท่องก่อนสอบไปนะครับ มา ต่อไปเลยเรา reaction ต่อกันเลยนะครับเพลงนี้ของ Owen นายต้นไม้ X นายต้นไม้นะ featuring ต้นไม้กับ เพลงท่องไว้ในใจนะครับถ้าพร้อมเราไปฟังเพลงเพลงนี้เลยนะครับท่องไว้ในใจนะครับพร้อมไป ของ Owen นะฮะ ดูเศร้าๆมากเลย อกหักเลยเพลงอกหักอ่ะ อืม
ท่องเอาไว้ในใจว่ามันพอได้แล้วเขาไม่รักมึงแล้วมึงไม่ต้องไปจม ทั้งที่รู้ว่าเจ็บแต่ก็ยังฝืนทนทั้งที่เขาไม่สนเขาไม่เคยใยดี
อ๋อ คือท่องไว้ใจเขาไม่รักเราอะ
ท่องเอาไว้ในใจไม่มีใครใจจริง หวังแค่ฝันแล้วทิ้งไอ้ผู้ชายเฮงซวยรักแค่เพียงคำพูดหลอกให้คนเป็นควายได้ใจไปง่ายๆแล้วก็ไปไม่แลและทิ้งให้ฉันต้องเหงาเศร้าจนต้องมีน้ำตาก็เห็นเธอไปกับเขาเราไม่ได้พูดจาถึงแม้ว่ารักครั้งนี้ฉันจะต้องมีน้ำตาก็คุ้มแล้วได้รู้ว่ามึงไม่เคยรักกู
อืม ไม่มีจริง อืม นี่โอเว่นนี่วันนี้แนวเศร้าแล้ว
ขอร้องให้เธอนั้นกลับมาสุดท้ายเธอก็ต้องกลับไปทิ้งฉันไปเลยไม่ต้องการความรักที่ไม่ได้จริงใจจากนี้ฉันคงจะไม่รอก็เข้าใจเธอมันยังไม่พอจบนี้ฉันคงต้องขอลาอยู่ไปก็มีแต่น้ำตาในแก้วมันก็มีแต่เหล้าในใจเธอมันก็มีแต่เขา
โอ้ยคนนี้เสียงดีมากนายต้นไม้นายต้นไม้ โอ้โหได้บรรยากาศมาก
และฉันมันก็คงต้องเมาจากวันนั้นเธอก็ลืมรักเราเจ็บครั้งนี้คงจำไปจนตายไม่มีเธอทำไงต้องอยู่ได้รักข้างเดียวก็คงต้องจบกันก็คนที่เธอรักมันดันไม่ใช่ฉัน
ท่องเอาไว้ในใจว่ามันพอได้แล้วเขาไม่รักมึงแล้วมึงไม่ต้องไปจม ทั้งที่รู้ว่าเจ็บแต่ก็ยังฝืนทน ทั้งที่เขาไม่สนเขาไม่เคยใยดี ท่องเอาไว้ในใจไม่มีใครใจจริง
เหมือนชีวิตหลายๆคนนะ
หวังแค่ฟันแล้วทิ้งไอ้ผู้ชายเฮงซวย
ที่โดน ความรักแบบนี้
รักแค่เพียงคำพูดหลอกให้คนเป็นควายได้ใจไปง่ายๆแล้วก็ไปไม่แลและทิ้งให้ฉันต้องเหงาเศร้าจนต้องมีน้ำตาก็เห็นเธอไปกับเขาเราไม่ได้พูดจาถึงแม้ว่ารักครั้งนี้ฉันจะต้องมีน้ำตาก็คุ้มแล้วได้รู้ว่ามึงไม่เคยรัก
โอ้โห คือไม่ง่ายเท่าไหร่อะ เธอไม่รักฉันเลยอะ หลอกฉันอย่างเดียว เออ เอาง่ายๆมันก็เหมือนกับว่ารักเหมือนกับเราเหมือนเราเป็นควายตัวหนึ่งอะ <sighs> ตรงใจกับคนอกหักมากๆเพลงนี้
ท่องเอาไว้ในใจว่าคนพอได้แล้วเขาไม่รักมึงแล้วมึงไม่ต้องไปจม ทั้งที่รู้ว่าเจ็บแต่ก็ยังฝืนทนทั้งที่เขาไม่สนเขาไม่เคยใยดีท่องเอาไว้ใน
เนี่ยนะผู้หญิงโดนผู้ชายทิ้งอ่ะ
ในแก้ว
ใจ
อันนี้เหมือนมาเพื่อนมา
มันก็มีแต่
ไม่มี
ปลอบ
เหล้าในใจเธอมันก็มีแต่เขาและฉันมันก็คงต้องเมาจาก
ใครใจจริง หวังแค่ฟันแล้วทิ้งไอ้ผู้ชาย
โอ
วันนั้นเธอก็ลืมรักเราเ
เฮงซวย รักแค่
้
จ็บครั้งนี้คงจำไปจนตาย
เพียงคำพูดหลอกให้คน
โอ้โห
ไม่มี
เป็น
ร้องประสานกันเลยนะ
เธอทำไงต้องอยู่ได้รัก
ได้ใจไป
สุด
ข้างเดียวก็คงต้องจบกันก็คนที่เธอรักมันดันไม่ใช่ฉันไม่ได้ขอร้องให้เธอนั้นกลับมาสุดท้ายเธอ
ง่ายๆแล้วก็ไปไม่แล ทิ้งให้ฉันต้องเหงาเศร้าจนต้องมีน้ำตา
ๆโอ้โหเป็นอีกแนวเลยที่คนอื่นไม่ฟัง
ก็ต้องกลับไปทิ้งฉันไปเลยไม่ต้องการความรักที่ไม่ได้จริงใจจากนี้ฉันคงจะไม่รอก็เข้าใจเธอมันยังไม่พอจบนี้ฉันคงต้องขอลา
เราไม่ได้พูดจาถึงแม้ว่ารักครั้งนี้ฉันจะต้องมีน้ำตา ก็คุ้มแล้วได้รู้ว่ามึงไม่เคยรัก
โอ้โหร้องได้ไง
อยู่ไปก็มีแต่น้ำตา
โอ้ผู้หญิงเมาครับเมา ต้องเพื่อนต้องพากลับบ้าน อย่าว่าผู้หญิงหลอกผู้ชายอย่างเดียวนะผู้ชายหลอกผู้หญิงเยอะนะครับ อื สุดยอดมากเพลงนี้ครับ สุดๆครับเพลงนี้ของ Owen กับนายต้นไม้นะครับ ตบมือให้หน่อย แต่งเพลงได้ดีมากๆ เป็นเพลงท่องไว้ในใจนะครับ เหมือนกับว่าเพื่อนเราเนี่ย เอาง่ายๆดื่มเบียร์ ที่เห็นภาพนะ เบียร์โศกเศร้าเสียใจเพราะผู้ชาย เลิกหรือไม่รักเราหรือต้องการเหมือนมาฟันและทิ้งไปอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนใน ในเนื้อเพลงเนี่ยนะ แล้วก็เพื่อนพยายามบอกไว้ในใจว่าเขาไม่รักเรา เขามาแค่หวังในตัวเรา สักพักแป๊บหนึ่งเขาก็ไปนะครับ แล้วก็เราก็ ผู้หญิงก็ต้องเศร้าเนาะ เสียใจก็ดื่มเบียร์ไปตั้งแต่ขวดสองขวดสามขวดจนถึงหลายขวดจนกลับบ้านไม่ได้ จนเพื่อนต้องพากลับบ้าน นะครับ เป็นภาระให้เพื่อนด้วย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยผู้หญิงนะก็โดนแบบนี้เยอะเหมือนกัน นะ ผู้ชายเนี่ย ผู้ชายในเจ้าชู้นะครับ เจ้าชู้นะครับ คนหนึ่งก็เจ้าชู้เหมือนกัน แต่อยู่ที่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำ เราจะ อ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะทำแบบ แบบไหนแล้วกัน นะครับ แล้วก็ ผู้หญิงอ่ะ เวลาผู้หญิงมันเสียหายไง เวลาอกหักไปมันก็เสียใจ เสียใจแล้วก็ทำไงไม่ได้ก็ต้องลงได้ดื่มเหล้า ซึ่งหลายๆคนนะ บอกไว้ก่อนเลย ผู้หญิงบางคนอ่ะ ไม่ดื่มเหล้า ไม่ดื่มเบียร์ ไม่ดื่มอะไรสักอย่างเลย แต่วันไหนถ้าอกหักวัน วันหนึ่งก็มันก็ ลองดูสิ ลองอยากมันทำไม่ได้แล้วมัน มันโศกเศร้าจริงๆ มันต้อง ต้องระบายออกแล้ว สุดท้ายก็ระบายออกที่เหล้า สุดท้ายก็จากคนไม่เคยดื่มเหล้าก็ดื่มไปเลยเลยนะฮะ เออ เพราะเรื่องความรักนั่นแหละนะครับ เพราะว่า อ่า คนหนึ่งเมื่อก่อนเขาก็เหมือนกันนะ อ่า คนหนึ่งไม่ดื่มเหล้านะ แต่คนหนึ่งก็เวลามีสังสรรค์ก็ ก็มีอยู่ ก็คือดื่มเบียร์ ดื่มเบียร์ เขาเบียร์กับเหล้าต่างกันนะ นะ ดีกรีเขาน้อย น้อยกว่านะครับ คนหนึ่งเลือกเบียร์เพราะแบบดีกรีน้อย กินง่ายกว่า นะครับ ก็ บางครั้งเมื่อก่อนเคยดื่มเพราะว่า เพราะ เพราะความรักเหมือนกันนะ เคย เคยดื่มแล้วไปให้มันแบบ บางครั้งก็มีความ ความรู้สึกแบบให้มันตายตายไปเถอะชีวิตกูทำไมมันโศกเศร้าอย่างนี้ มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ มัน มันทำใจไม่ได้นะ ทำใจไม่ได้ แต่พอสุดท้ายมา สักการเวลาผ่านไปมันก็จะดีขึ้น นะครับ ใครทำอะไรเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็โดนตามนั้นแหละนะทุกคน นะไม่มีใครรักเรา ที่สุดหรอกนอกจากตัวเรานะครับ ดังนั้นฝากทุกคนด้วยรักตัวเรา ให้ก่อน ก่อนจะไปรักคนอื่นนะครับ อืม โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ขอบคุณที่แนะนำเพลงเข้ามานะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป จะเป็นคลิปไหนนั้น รอติดตามแล้วกัน และอย่าลืมกดติดตามในช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋น และติดตามทั้งเพจ TikTok ไอ จี ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้ คลิปหน้าจะเป็นเพลงไหน ไปเที่ยวไหน ทำอะไร รอติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ